สวัสดีค่ะ พบกับ OkPk ซีนี่ Channel และปิงวิดีโอนี้นะคะ มาดูเครื่องตีราคาเครื่องนี้กันค่ะ
โอเค ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องตีราคานะคะ นี่นะ ยี่ห้อเขานะคะ เมื่อวานก็ได้ ถอดออกจากกล่องแล้วนะคะ ก็ยังงงๆอยู่นะคะ ใช้ไม่เป็นนะคะ แต่ตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าเขาใช้งานยังไงนะคะ ในการ ที่จะเปลี่ยนเขานะคะ เปลี่ยน label อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าให้เขาตีราคาได้อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะโอเค อันนี้จะเป็น เมื่อวานที่เปิดดูหมึกนะคะ จะเป็น นี่หมึก อะไรของเขานะคะ แถมมาอันนึงนะ นี่ ส่วนในการ เปลี่ยน label นะคะ นี่เขาใส่มาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ต้องมา ทำการเปลี่ยน label เมื่อเวลาที่ label หมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน label กันเลย ตรงนี้ เปิดนะคะ ก็จะ งัดนะ งัดตรงนี้ ออกแรงนิดนึงนะคะ นี่นะ แล้วก็เปลี่ยน label นะ นี่นะคะ นี่ เอาละ เรามาดูวิธีเปลี่ยน label นะคะ อันนี้ เขาใส่มาแล้วนะคะ เราก็สมมุติใช้หมดแล้วนะ เราก็จะเปลี่ยน label นะคะ นี่ก็เปิดด้านบนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ออกแรงหน่อยนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ เขาจะมี ให้กดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ว่ามันมีอีกอันนึงก็คือ เราจะ เปิดตรงนี้นะคะ นี่ สองที่นี้นะคะ ดันเขาเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ดันออกมาอย่างนี้ นี่นะคะ เขาก็จะเปิด ถ้าปิดก็คือผลักเข้าไปอย่างนี้ ถ้าเปิดก็เดี๋ยวเราจะใช้สองข้างนะคะ มีปุ่ม อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เลื่อน เลื่อน นี่นะ เขาก็จะเปิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็ จะต้อง นี่ตัวนี้จะต้องดึงออกนะคะ ดึงให้ออกมาแบบนี้นะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้จะเป็นช่องระหว่างเอา label สอดลงมานะคะ อันนี้เดี๋ยว เราเอาอันเก่าออกก่อนนะคะ เวลาเปลี่ยนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เปลี่ยนเข้าไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ มันจะมาในแนวนี้ใช่ไหม อันนี้เราถนัดด้านขวานะคะ ก็เอา label ลงไปนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ก่อนที่จะสอดลงไปเราจะพับนะคะ ครึ่งแบบนี้นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็จะสอดลงไปให้ตรงช่องนะคะ ช่องแรกนะคะ แรกเลยทางด้านซ้ายมือนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆสอดลงไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะทะลุลงไปข้างล่างละนะนี่นะคะก็ดึงออกมานะแบบนี้นะคะดึงออกมาอันนี้จะสังเกตนะคะว่ามัน label จะถูกใช้ไปแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะตัวนี้ก็สักประมาณ7ตัวนี้คือถูกใช้ไปแล้วนะคะ ถ้าทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีที่จะล็อกนะคะ label นะคะ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้หลุด <laughs> แป๊บนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ สังเกตว่า นี่เราจะต้องดึงเขาขึ้นมานะคะ นี่แล้วก็ดันนะคะล็อกตรงไปให้ เกี่ยวนะคะตัวที่เป็นรูนี้นะคะ นี่นะคะให้ อันนี้เกี่ยวลงไปในตัวกงจักรนะคะนี่นะคะเขาจะมีล็อกอยู่ของใครของมันนะคะล็อกที่เป็นรูอยู่นะคะ ตรงนี้จะทำ พอล็อกตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จัดการกับ ตัว label นะคะ หมุนหมุนหมุนไปให้ตึงก่อนนะคะเดี๋ยวนะอันนี้ยังไม่ตึงนะคะเดี๋ยวขอหมุนก่อนอันนี้ล็อกไปแล้วนะคะก็จะปลดล็อกนะคะตัวนี้ดึงเอาใหม่ดึงเขาให้แน่นก่อนนะคะ คือถ้า ล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะตัว นี่นะคะ เวลาตีราคาลงไปนะคะ มันจะทำให้เสียช่วงนี้ไปเลยใช่ไหม เราก็จะมีวิธีในการต่อ เดี๋ยวเราจะต่อเลเวลที่ใช้ไปแล้ว นี่นะคะ กระดาษแบบนี้แหละที่มีรูอยู่นะคะเราก็จะนับสักประมาณ นี่นะคะประมาณ7ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7นะคะ โอเค แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามีอันใหม่สุดเลยที่จะทำการเปลี่ยนนะคะพอ นี่ ใหม่เลยแบบนี้นะคะ แกะเลยแล้วกัน นะ แบบนี้ใช่ไหมคะเวลาที่เราดึงมาให้ตรงให้เกี่ยวกับล็อกตัวนี้เกี่ยว label ตรงนี้จะทำให้สูญเสียกระดาษไปใช่ไหมคะ อาจจะเป็น เราตีตาราคาไม่ได้เราก็ต้องมาเขียนเองอะไรอย่างนี้อันนี้มันอยู่สักประมาณ7ชิ้นนะคะที่จะต้องเสียไปเราก็จะทำการต่อ label นะคะให้ยาวขึ้นนะคะเราจะใช้เทปใสนะคะนี่นะคะช่วยต่อเชื่อมนะคะตัวว่างเปล่ากับตัวใหม่นะคะ โดยเราจะเจาะรูไว้ด้วยนะคะในช่วงที่เป็นตัวต่อนี้นะคะนี่นะคะเราจะทำรูไว้ให้เขานะคะก็1 2 3 4 5 6 7นะคะตัวว่างเปล่า7อันนะคะเอาละเดี๋ยวเราจะใส่ชิ้นใหม่เข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนนะคะ ปลดล็อกก่อนปลดล็อกยังเอ่ย ปลดทางนี้นะเดี๋ยวดึงออกนะคะ เจ้าตัวนี้ไม่ใช้นะ โอเค ตัวใหม่ใส่เข้าไปเลย เอาละพับนะคะ นี่นะ ให้เขาลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ label ลงไป ชึบ สอด ลงช่องนะคะ ลงช่องแรกนะคะ ด้านหน้า สอดลงไป แล้วก็เมื่อเขา ทะลุนะ ออกไปแล้ว ทะลุหรือยัง นี่นะคะ นี่ดึงมาเลยนะคะ ก็สักประมาณ7อันใช่ไหม นี่เดี๋ยวลองล็อกดูก่อน หลังจากนั้นก็นำปลายล็อกที่1และ2นี้นะคะ ให้อยู่ใน ร่องนะคะ ปุ่มของกงจักรนะคะ ตัวนี้แล้วก็ผลักเจ้าตัว แท่นตัวนี้นะคะ นี่นะ ล็อกนะคะ ให้เขาล็อกนะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเกี่ยวอยู่อย่างนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการปิดนะคะ ปิดล็อก ฝาตรงนี้นี่นะคะ แล้วก็ทำการตีราคานะคะ ตีราคาได้ นี่นะคะ มาดูตัวแรกกันค่ะ นี่นะคะ ก็หน้าตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีตัวเลขออกมานะคะ ซึ่งตัวเลขตัวนี้มีแค่3 digit นะคะ อันนี้คือเราตั้งไว้แค่3นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะ มีจริงๆ คือมี8ตัวนะคะ มี8 digit นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีตั้งตัวเลขกันค่ะ ในส่วนของตัวเลขนะคะ ก็จะอยู่ช่วง ด้านปลายนี้นะคะ ปุ่มเขานะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับนะคะ ดึงออกมานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ตัวท้ายสุดเห็นไหมเอ่ย มี ช่องเล็กๆอยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมเอ่ย จะมีเข็ม นะเล็กๆยื่นออกมานะคะ จะอยู่ช่วงเลข5นะคะ ตัวนี้สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับนะคะ เลข5แล้วก็จะหมุนขึ้นหมุนลงได้นะคะ เป็นตัวเลขที่ต้องการนะคะ สมมุติอันนี้เราปรับเป็นเลข7นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นเลข9นะคะ เมื่อตัวเข็มนะคะ ปลายแหลมๆที่อยู่ด้านบนนะคะ สีแดงๆแหลมๆนั้นอยู่ล็อกที่2นะคะ ก็จะเป็นเลข9ใช่ไหมเอ่ย เราก็จะทำการ ให้เขา เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวลองซูมดูนะคะ นี่นะคะ ระยะไหนโอเค เลข9นะคะ เราก็จะหมุนขึ้น จะเป็น0นะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ โอเค ตัวหลักร้อยเราก็เป็นเลข2โอเค ตัวนี้สีเหลืองนี้นะคะ ก็คือไม่มีตัวเลขใดๆใช่ไหมเอ่ยเราก็จะลองปรับเป็นเลข1นะคะ เลื่อนมาอีกล็อกหนึ่ง นะหมายเลข3นะคะ แล้วก็ เลื่อนไปด้านหน้านะคะ โอเค เลขอะไรดี เลข4นะคะ ล็อกนี้ เลข5และล็อกถัดไปโอเค เป็นตัวบาทนะคะ อันนี้เป็นตัวบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็น เท่าไหร่เอ่ย เป็น อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ 0เป็น หลักอะไรเอ่ย น่าจะเป็น หน่วยนะคะ เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้าง เรามองไม่เห็นนะคะโอเค เรามองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะปรับ2ตัวสุดท้าย ให้ไม่มีอะไรนะคะ ให้ไม่มีเลขอะไร ชึบ โอเค ก็จะปรับเป็นสีเหลืองนะคะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด บาทนะคะ 5 4 3 1 2 นะคะ โอเค เราล็อกไว้นะคะ ล็อกไว้อย่างนี้เลยนะคะ ล็อกไว้เสร็จแล้ว นะ โอเค แล้วเดี๋ยวมายิงกันดู โอเค ด้านไหน ด้านนี้สิ นี่นะคะ เอาไม่ออกเดี๋ยวนะ ติดอยู่ไหนเอ่ย ติดอยู่ตรงนี้ แป๊ว นี่นะคะ โอเค ไหนในระยะไหน 5 4 3 1 2โอเค ถ้าเขาหลุดนะคะ ก็เกี่ยวล็อกใหม่ นี่ล็อกใหม่ซะเลย แล้วก็ปิด แล้วก็ ลองยิงใหม่ นี่นะคะ ไงเอ่ย 5 4 3 1 2 นี่นะคะ นะ โอเค คราวนี้มาดูหมึกกันบ้างค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีรูปหมึกแล้วก็เอาออกมาแบบนี้ นะ ดึงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หมึก เขานะคะ ถอดออกมาได้แบบนี้นะคะ แต่อันนี้ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีแกนให้เปลี่ยนนะคะ นี่นะ ตอนซื้อมาเขามีหมึกอยู่ข้างในอันนึงนะคะ แล้วก็มีที่แถมมาอันนึงตัวนี้ไว้เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวใช้อันแรกให้หมดก่อนนะคะ อันนี้โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ ได้ดูวิธีการเปลี่ยน label นะคะ แล้วก็ปรับตัวเลขไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวตีราคาเครื่องนี้นะคะ เราก็เอามานะคะ เอามารีวิวด้วยใช้งานด้วยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ